คือฝันไปค่ำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน
ปิดลีลาหญิง
ปิดลีลาหญิงจริงๆเหรอคะ
ก็จริงสิฉันจะโกหกว่าแกทำไมล่ะ
ทำไมพี่ชื่นถึงทำอย่างนี้ล่ะคะ แล้วนี่พี่ชื่นไปไหนอะคะ
ไม่รู้มันเหรอ
อิงว่าก็ดีเหมือนกันนะ อิงก็จะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
แล้วเขาบ้านจะทำยังไงอะคะ
นี่ใจเย็นๆข้าวฟ่าง เอางี้ไหมล่ะ ข้าวฟ่างไปอยู่กับพี่ไหม พี่จะได้พาข้าวฟ่างไปพบความสุขที่แท้จริงไง โอมา
นี่อุ้ยบ้าใหญ่แล้วแกเนี่ย บ้าไปคนเดียวแล้วกัน ไม่ต้องชวนน้องเข้าไปบ้าด้วย
แกนี่ไม่เข้าใจอารมณ์ศิลปะเลย พวกจิตใจไม่บริสุทธิ์
แกว่าใคร
ฉันก็ว่าแก
แกว่าใครจิตใจไม่บริสุทธิ์
ฉันว่าแกจิตใจไม่
นี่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 เดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุด พี่ว่านะ ยายชื่นก็มีส่วนถูกเหมือนกันนะ ก็ไหนๆก็ไม่มีใครสนใจจะทำงานแล้วนี่
ความจริงก็ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะคะพี่วิว แต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจมากกว่า ใช่ไหมจ๊ะอิง
อะไรแหมมาทำมาเป็นหาพวกไม่ต้องเลยแกฉันน่ะดูแลพ่ออย่าไม่เหมือนแกหรอก ดูแลแต่
ไอ้นี่เอางี้ดีกว่าพี่ว่านะไหนๆก็ไหนๆละเราแยกย้ายกันไปเก็บข้าวเก็บของกันเลยดีกว่า
ไม่สั่งลากันก่อนเหรอคะ
เออพอดีพี่ติดธุระนะจ๊ะนะ
เออ <laughs> พี่ก็ต้องกลับปากช่องพอดีเลยจ้ะไปก่อนนะ
พี่คงจะต้องไปพบกับธรรมชาตินะจ๊ะ
อย่างนี้เข้าฟังจะทำยังไงดีเนี่ยเอ้ย
ต่อไปเนี่ยเธอไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าฉันน่ะจะเลี้ยงเธอเอง
แจ้น
หืม
ฉันซีเรียสนะ ยังจะมาพูดเล่นทำไมอ่ะ
อุ้ยเขาฟางฉันไม่ได้พูดเล่นนะฉันพูดจริงๆมันจะได้เป็นการพิสูจน์ไงว่าผู้ชายทั้งโลกเนี่ยมันไม่เหมือนกันทุกคนหรอก
แล้วไงอ่ะพิสูจน์แล้วฉันจะได้งานกลับมันไหม
โหอะไรเนี่ยคนอุตส่าห์หวังดีนะจะมาว่ากันอีกอะเซ็ง
แต่ฉันนึกไม่ถึงจริงๆเลยนะ
เอ้ย
ว่าทำไมทุกอย่างเนี่ย มันรวดเร็วขนาดเนี้ย จากหน้ามือกับหลังหันขนาดเนี้ย
โอ้ ก็อย่างที่ฉันบอกไงล่ะว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกขีดเอาไว้แล้ว
แต่ทำไมมันเร็วขนาดเนี้ย
แต่จะว่าไปมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะขืนเธออยู่กับพวกพี่เธอนานๆน่ะเธอจะพลางเกลียดฉันไปเลยก็ได้
ฉันจะเกลียดเธอทำไม
อ้าว ก็ฉันเป็นผู้ชายอ่ะแล้วพวกพี่ๆของเธอเขาก็เกลียดผู้ชายกันหมดอ่ะ
ตอนนี้ไม่เกลียดแล้วมั้ง แต่ฉันก็ยังมีหวังอยู่นะ เหลือพี่ชื่นอีกคน
สวัสดีค่ะเฮีย
อ้าว
สวัสดีค่ะ
คุณชื่นมีอะไร
เอ่อค่ะเอ่อ จะคุยกันตรงนี้เลยเหรอคะ
ได้เลยครับคุณชื่น
เอ่อ คือชื่นจะมาขอ
เลื่อนเช็ค
จะมา อืม ค่ะ
คุณชื่น เฮียช่วยคุณชื่นเรื่องนี้ไม่ได้อีกแล้วนะ
อ้าวทำไมล่ะคะเฮีย
เพราะตอนนี้เฮียไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี่แล้ว คือโรงพิมพ์ที่เนี่ย เฮียขายให้คนอื่นไปแล้ว เขาชื่อมิสเตอร์เดวิดกัง ยังไงคุณชื่นก็ลองคุยกับเขาดูนะ อ้าวนั่นเขามาพอดีเลย
อืมมีธุระอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี มาสิครับ เชิญเชิญ เข้ามาก่อนครับเข้ามาก่อน
ค่ะ
เชิญนั่งก่อนสิครับ
ค่ะ
คุณคุณอะไร
เอ่อชื่นชอบค่ะชื่นชอบค่ะ
อ๋อคุณชื่นชอบ
ค่ะ
มีธุระอะไรครับ
เอ่อคือดิฉันทราบจากเฮียหมูว่าคุณน่ะซื้อโรงพิมพ์นี้ไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับ ซื้อไปแล้ว
อ่าค่ะดิฉันก็เลยอยากจะมาขอเจรจาเรื่องหนี้สินที่ค้างชำระอยู่นะคะ
อืมว่าแต่ว่าของคุณเนี่ยบริษัทอะไรนะ
เอ่อหนังสือลีลาหญิงค่ะ
<laughs> หนังสือลีลาหญิง
ค่ะ
คุณเนี่ยค้างมานานแล้วนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้จ่ายด้วย
เอ่อ เอ่ออืม ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ฮัลโหล ปีเตอร์เหรอ ขอขอตัวผมสักครู่นะครับ
ค่ะ
ฮัลโหล เออปีเตอร์ เรื่องขอสัญชาติไทย เออรู้แล้ว กำลังหาวิธีอยู่ อะไรนะแต่งงานกับคนไทยเหรอ <laughs> มันไม่มีวิธีอื่นง่ายกว่านี้แล้วเหรอวะ เออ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 ว่ามีวิธีละใจเย็นนะเดี๋ยวโทรกลับไป เออขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับ
อาไม่เป็นไรค่ะ
เออผมคิดว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยนะครับ มันก็มีทางช่วยเหลือกันได้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ คุณชื่นชอบ
ค่ะ
และผมคิดว่าถ้าผมไม่ช่วยเหลือคนน่ารักน่ารักอย่างคุณชื่นชอบเนี่ย ผมก็จะเป็นคนใจดำเกินไป
ค่ะ
เอาอย่างนี้ผมเนี่ยเพิ่งมาจากฮ่องกง นะ
ค่ะ
ไม่มีเพื่อนคนไทยเลย แล้วผมคิดว่าทำไมเราไม่มาเป็นเพื่อนกันล่ะนะครับคุณชื่นชอบ ดีไหมครับมาดาม
เอ่อมาดามเออค่ะค่ะ
เออนะครับเรามาเป็นเพื่อนกันผมก็อยากมีเพื่อนน่ารักน่ารักตอนอยู่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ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 มิสเตอร์เดวิดกังค่ะ
เออ โอ้ย
อา
ไม่ใช่มิสเตอร์เดวิดกังเรียกผมมิสเตอร์เดวิดก็ได้ครับ
อา
เดวิดเพื่อนคุณ
อาค่ะ
your friend นะ <laughs> นะครับคุณชื่นชอบอ่า <laughs>
ค่ะค่ะค่ะคุณเดวิดค่ะ อืม ค่ะ
อยู่เฉยๆสักพักก็ได้ดิลูก เหนื่อยมาตลอดแล้ว พักประเดี๋ยวประดาวคงไม่เป็นไรหรอก
แต่อิงไม่ชอบอยู่เฉยๆนี่คะพ่อ คุณอาให้อิงไปช่วยงานที่ฟาร์มก่อนได้ไหมคะ
โหยไม่เอา งานที่ฟาร์มมันไม่เหมาะกับผู้หญิงนะลูก
ไม่อ่ะ โอ้ยแต่ถ้าให้อิงอยู่เฉยๆเงี้ยอิงต้องบ้าตายแน่ๆเลยค่ะ หรือว่าคุณอาให้อิงไปช่วยงานอย่างอื่นก็ได้นะคะคุณอาทำงานตั้งหลายบริษัทน่ะคุณอาลองคิดดูหน่อยสิ
อะไรอ่ะอืม
คิดสิคะ
เออ บริษัททัวร์ที่ลูกอาดูแลอยู่หนูไปทำก่อนก็ได้นี่
บริษัททัวร์ เอ้ยแต่ลูกคุณอาก็จะไม่ว่าอิงเหรอ
โอ้ยเขาไม่อยู่แล้วเขาไปอยู่เมืองนอก
จริงเหรอคะอิงไปทำได้จริงๆนะ
อาไปโกหกหนูทำไมล่ะ
เย้ ดีใจจังเลยคุณอาน่ารักที่สุดเลยค่ะ
เออ เฮ้คุณตะเกิงดูสิ ดีใจจนออกนอกหน้าเลยเห็นไหม
ดีฮะ
แม่ ใครจะมีความสุขเท่าอิงมีทั้งคุณพ่อแล้วก็มีทั้งคุณอา
เออยิ้มออกแล้วนะ <laughs> ดีใจด้วยนะยิ้มออกแล้ว <laughs>
ตรู เจ้าทำอะไรน่ะ
ข้ากำลังทำงานที่ข้ารัก
ได้ตังค์ไหม
งานของข้าเป็นศิลปะเกินกว่าที่จะตีราคาได้
ตรู เจ้าอย่าลืมนะว่า ครอบครัวเราอ่ะเป็นครอบครัวใหญ่ ต้องกินต้องใช้นะ
ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์มาส่ง
อ่ายินดีมากเลยนะครับ มาดาม
อุ้ยทำไมเรียกชื่อนุ่นมาดามล่ะคะ ฟังดูไม่คุ้นยังไงก็ไม่รู้ค่ะอืม
แหมเพราะว่ามันเป็นการเรียกของคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันนะครับมาดาม
อุ้ยเอามาดามก็มาดามค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
อ่าแล้วเราจะมีโอกาสได้พบกันอีกไหมครับมาดาม
อืมถ้าไม่รังเกียจนะคะ โทรมาคุยกันบ้างก็ได้ค่ะ
โอ้ยินดีครับผมจะโทรมาตลอดเลยนะครับมาดาม
โอเคค่ะ Good night ค่ะ
คุณไนท์ครับ
มิสเตอร์เดวิดถ้าจะรวยแฮะ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรง